กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทั้งหลายแหล่นะครับ อยู่กับผม Blackfrisk คนเดิมนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' นะฮะ ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะฮะ ไม่มีใครขอผมนะ แต่ผมรู้สึกสนใจตั้งแต่ผมได้ live stream ในวันนั้นนะฮะ ถ้าใครได้ติดตามผมตอน live stream เล่น Roblox ตอนนั้นนะผมได้เล่นเกม Friday Night Funkin' เวอร์ชัน fan-made ของ Roblox ไปแล้วนะ ซึ่งมัน PVP ได้นะ สามารถไปดูไลฟ์กันได้ ก็ยังไม่นานมานี้นะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะฮะ และผมรู้สึกชอบเกมแนวนี้มากเลยนะ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปอยู่ในยุค3ก๊กเลยฮะที่สมัยผมยังเล่นออดิชั่นเกมกดเพลงเลยนะฮะคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จัก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้เราไปอยู่ใน mod ของถ้าผมจำไม่ผิดนี่ คือผมไม่ได้เล่น คือผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะ ผมเคยเล่นแต่ใน Roblox นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ผมจะได้เล่นเกมจริงๆนะจ๊ะ แล้ววันนี้ฮะ เราไม่ได้มาธรรมดา เรามากับ mod Tricky ตัวตลกคนนี้นะฮะ เราจะมาเติมเขากัน ใช่ไหม เอา hard มันมีอะไรบ้างมี easy normal hard ระดับเราต้อง hard ไปเลย เอา hard ไปเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเรามาเล่นกันเลย สักที่ที่ใดสักที่ในนาวาน่า นี่นะสวัสดีเฮ้ยเป็นไร เป็นไรชักกระตุกเลยโอ้รีบ มาละ เอาเลยเหรอ ไม่คุยกันก่อนใช่ไหมคือเอาเลยใช่ไหมหา boyfriend and girlfriend โอ้โหเร็ว โอ้ยเร็วทำไมเร็วเงี้ย โอ้โหโหเร็วมาก เดี๋ยวผมคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยผมเอาเนี่ยโอ้เดี๋ยว ไม่น่าลองของ <laughs> ขอกลับไป normal ดีกว่า <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาอีกรอบเอาอีกรอบผมยังไม่เชื่อว่าผมจะไม่สามารถเล่นได้ คือมันเร็วกว่าใน Roblox หรือเปล่าหรือว่าผมคิดเองนี่ผมก็ไม่รู้นะโอเคเอาใหม่ว่าไงจะตั้งใจเล่นหน่อยนะฮะยากมาก โหมา ได้อยู่นะฮะได้อยู่ ป๊าบเป็บ มา <laughs> เอาเลยดิ เอาดีได้อยู่นะ โอ้โหหน้าซีดหน้าซีด เมื่อกี้เห็นอะไรแบบหน้าจอขาด โอ้ เห็นเมื่อกี้เห็นตัวหนังสือขึ้นแถวแถวไอตัวตลกด้วยนะแต่ผมไม่ได้สังเกตจริงๆนะผม ไม่สามารถหลุดโฟกัสได้เลยฮะ โอ้โหเดี๋ยว มา อย่าพลาดอย่าพลาด หมดเลยใช่ไหมใช่ปะ เอาค้างเอาเกมผมค้างเหรอ อ่ะฮะ <laughs> เอาอีกรอบโอเคได้เอาอีกรอบก็อีกรอบ มาเลย ไหนเรามาดูซิว่าเขาจะทำยังไงโอ้โห เดี๋ยว โอ้โห โอ้ย ไม่ยอม นะฮะมีน้องถามว่าเอ้ยใช่มีน้องถามมาว่าพี่หัวเราะดูไม่เหมือนจริงเลยนะ คือถ้าน้องจะคิดอย่างนั้นก็ตามสบายคือพี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่หัวเราะเป็นยังไงแต่ถ้าน้องคิดงั้นพี่ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วล่ะ โอ้โหกูตายแน่ๆ อยากผ่านระดับ hard อ่ะเปิดมาไม่เคยเล่นอ่ะขอเล่นยากสุดเลยไม่ได้เหรอจริงๆมา เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้รอบที่4หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่รอบที่4ก็ไม่รู้แล้วนะหลายรอบละ โอเคเราไปเล่น normal กันดีกว่านะ <laughs> เราไปเล่น normal ดีกว่านะผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวละ โอเคนะโอเคเรากลับมาตรงนี้ เราเลื่อนมาเป็น ระดับกลางก็พอละโอ้โหไม่น่าห้าว ไม่รู้จะห้าวไปทำไมกลัวคิดว่ามันได้ง่ายไง <laughs> ระดับยากเขาก็บอกอยู่ที่ใดสักที่ ที่ใดสักที่ในเนวาน่าเนวาน่าเนวาดา สักที่เนี่ยฮะผมก็อ่านไม่ออกพ่อหนุ่มของ่ายๆได้ไหม ขอเถอะ ช้าลงละ โอ้โห ง่ายพี่ โอ้โห ง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะนะฮะ ง่ายก็บาแล้ว มันก็ไม่ได้ง่ายเลยจริงๆ มันก็ยังยากอยู่นะ อุ้ย ว่าจะผมมันจะพูด ป้าป้าไปได้ปรับ เสียงนี่เขานี่ดูแสบคอนะ นายเจ็บคอไหมเอาสเปปซิลหน่อยเปล่า โอ้โหสเปปซิลต้องเข้าแล้วล่ะหลังร้องเพลงนี้เสร็จ มา พาไป16รอบนะฮะ <laughs> พา16รอบ โห เสียงคีย์บอร์ดผมอาจจะดังนิดนึงนะขออภัย โห ปั๊บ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  มันมากนะเพลงนี้ผมพูดตรง นี่สิถึงจะเหมาะกับเรา ผมก็ไม่อยากเล่นไงผมว่ามันน่าจะง่ายไปนะสำหรับผมผมขอแบบนี้ดีกว่า มาละเพลงนี้ จำได้ว่า Manage นะเพลงนี้ชื่อ Manage เคยไปเล่นใน Roblox อยู่นะ โอ้โห โอ้โห แหกปากให้เต็มที่เลย เจ็บคอไหมครับพี่ เจ็บคอไหมครับเดี๋ยวให้สเปซซิลสักอันน้ำสักแก้วก็ได้นะ มา ตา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  <laughs> เหนื่อยไหมพี่ นั่งคุยกันดีๆก็ได้นะ โอ้โหชุดใหญ่ โอ้โห เมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเห็นแวบๆดูไม่ทัน โอ้โห พี่แกช้าลง ที่อ่อนให้ผมใช่ไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวสี่อันอะไรเดี๋ยว โมเต็ดโม ลากยาว โอ้ โอ้ยเดี๋ยวลืม เย้ เดี๋ยวไอเดี๋ยวเอาเมื่อกี้อะไรอ่ะ เห็นไม่ทันอะไรดำๆลูกศรสีดำเหรอ ไม่รู้ละ ไม่รู้ละ โอ้โหไม่ทันอันนี้ไม่ทันจริง โอ้โหไม่ทันเดี๋ยว โอ้โหนี่ทันอยู่ <laughs> มาจะจบแล้ว โอ้โห พี่ยากไปไหนเนี่ย แกไม่ฆ่าตัวตลก โอ้ย แต่ตัวตลก จะฆ่าแก ทั้งสอง เอาทำไมอ่ะเราชนะทำไมต้องฆ่าเราด้วยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโลกแตก ติดตามตอนต่อไป โอ้โห โอเคนะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Friday Night Funkin' นะกับ Mod Tricky นะฮะตัวตลกที่ไม่ตลกนะฮะกับ2เพลงนี่ผมบอกแล้วปวดหัวมากนะนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้เล่นเกมนี้นะ <laughs> ผมก็อยากจะบอกว่าเกม original ก็ไม่แพ้นะไม่ใช่แพ้เนี่ยเกม original นี่บอกได้เลยว่าสนุก มากๆเลยนะฮะ แนะนำให้มาลองเล่นได้นะผมไม่รู้ว่าเกมจริงมันฟรีหรือเปล่าอันนี้เป็น mod นะฮะ mod มันโหลดมาให้พร้อมตัวเกมแล้วสำหรับใครที่อยากเล่น mod นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะ mod นี้เป็น เฉพาะ PC เท่านั้นนะเล่นได้เฉพาะในคอมนะในโทรศัพท์ไม่สามารถเล่นได้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมคอมนะโอเคใครชอบกดไลค์กด sub ไปละ เจอคลิปหน้า bye see ya.